สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่วัด
สวัสดีครับ
เล่นน้ำจ้าพี่น้อง วันนี้ก็ครบรอบสามสัปดาห์นะคะ ของแปลงผักคุณยายจ้าพี่น้อง กะกำลังเริ่มมีสีเขียวเนาะจ้ะ
ต้นหอมพี่น้องต้นหอม
อันนี้ต้นหอมครึ่งแปลง ค่ะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นผักกาด
ค้าขายดี
ผักกาดเขียวมือนะคะ แอลมักแห้ง
สินค้าขายดีเลย
สินค้าขายดีพี่วาดว่า
ต้นผัก
เอาไปคั่นส้มผักแม่จ้าพี่น้อง รอบที่เอาเฮ็ดคลิปลงไปนั่น ตอนแรกว่าสิกินเอง มีลูกค้าก็เลยได้ ได้ขายแม่จ้าพี่น้อง เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า ครบสามอาทิตย์แล้วนะคะ แปลงผักกำลังสวยงาม ส่วนมากนะคะเราก็สิใส่เป็น ปุ๋ยคอกค่ะ อันนี้เราใส่ปุ๋ย
ขี้หมู
ขี้หมูจ้าพี่น้อง เบิ่งค่ะต้นกำลังอัวกำลังงาม ปุ๋ยขี้หมูนะคะ ต่อไปนะคะก็สิเป็นผักชีลาวนะคะ ตรงนี้ก็สิเป็นผักชีลาว ก็บ่ได้รดแปลงผักมาประมาณสองสามมื้อนะคะ พี่น้องก็ก็ยังมีความแห้ง <laughs> ความแห้งหลายเพราะว่าแดดหลายจ้าพี่น้อง
แดดแล้วอากาศชื้นพี่น้องอากาศมันเย็นพี่น้องอากาศร่ม
เป็นอากาศช่วงหน้าหนาวสิแหมจ้าพี่น้อง
หน้าหนาวมันจะแห้งเร็วน้ำก็จะระเหยเร็ว มันชื้นระเหยเร็วแห้ง
นี่อันนี้เพิ่งว่างจ้าพี่น้องเพิ่งว่าง เดี๋ยวเราก็จะมีแปลงผักกินเองแล้วนะคะ ตรงนี้มีหอมปอน้ำจ่าพี่น้องพี่วัดว่า
ที่หอมเนาะ
อ๋อนึกว่าผักซี่ลาวอย่างเดียว
ผสมกัน
แม่บ้านผสมกันบ่ นี่ตรงนี้ก็มี ผักชีลาว
แบบสบายสบายพี่น้องหดหดผัก ใส่ปั๊ม
ใส่ปั๊มแล้วก็ใส่ยางอ่อนจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่า ใช้สายยางอ่อนมันต้องหดกี่คนคะ
สองคน
สองคนค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
สายมันพับพี่น้อง
สายมันพับนะคะเฮาก็สิได้ บอกพี่น้องไว้ก่อนนะคะ ตามงบประมาณ <laughs> คันมีงบแน่ก็ใส่สายแข็ง
สายแข็งกับมันแข็งกว่านี้พี่น้องเม็ดมันแข็ง
จ้ะ สายแข็งนี่หดผู้เดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ตามงบประมาณก็จะได้มีกิจกรรมกลุ่มด้วย <laughs> กิจกรรมกลุ่มครอบครัว แอลก็เป็นมือกล้อง คุณยายก็จะมีหน้าที่ทำอะไรคะ
ลากสายยาง
ลากสายยาง เพราะว่างบน้อยๆ
งบน้อยๆ
ต้องซอยกันประหยัดเด้จ้าพี่น้อง ก็เพิ่มเงิน เพิ่มเงินบ่กี่บาทก็จริงอยู่ แต่ว่า ถ้าเราประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าไม่ได้หนักหนาอะไรก็ใช้เวลารดน้ำผักก็แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อวันนะคะ พี่น้องช่วงแลง หดแต่ยามมื้อแลง แปลงนี้ก็ผักกาดเขียวมือเพราะว่าเป็นสินค้าที่แม่ขายดีแรงนะคะ อันนี้เบี้ยหยังนี่แม่
เดี๋ยวผักอีตู่
อ๋อ เบี้ยผักนางตู่นะคะ ต่อมา อันนี้
เขือเกลือ
อันนี้มะเขือเครือ มาแห้งแทะสองวันไม่ได้รด มะเขือเครือ
เพราะว่าลูกชายบวช
เพราะว่าลูกชาย เตรียมตัวจะบวชนะคะ พี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปก่อนลูกชายบวชนะคะ แอลก็สิลง ในวันถัดไปนะคะ พี่น้อง นี่ผู้ลากสายยาง เอวบางร่างเล็ก
เออบางล่างเล็ก ลากได้คนตกตมก็ลากได้
<laughs> คุณยายบอกว่าให้หดเปียกๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วง ลูกชายบวชนี่ก็สิได้
สองมือ
เป็นแม่ออกค่ำจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง สองมื้อจั่งสิได้หด เที่ยหนึ่ง
หดไปพร้อมกันเลยนะ
อืม แม่ต้องเป็นผู้จับสายยางไว้ เพราะซั้นมันพับ อีกบ่นานเกินรอนะคะพี่น้อง ก็จะมีแปลงผัก เขียวๆ แปลงผักปลอดสาร แปลงผักที่ปลอดภัยนะคะพี่น้อง
หดแค่นี้เลย แต่สองมือหดเจ็ดหนึ่งสองหดคือมือหลายมัน มันเหี่ยวเหี่ยวกับบ่งาม แต่มันได้อันกินกล้ามน้ำ